การทำสมาธิให้มันเกิดขึ้นให้จิตตั้งมั่น มันเป็นของบ่ยากดอก บ่เกินมื้อหนึ่งดอกอย่างช้า อย่าง อย่างช้า อย่างเร็วก็ สามนาทีเท่านั้น แต่ว่าการรักษาให้มันตั้งมั่นที่ มันยากกว่า แต่ก็บ่ยากถ้าเรามีความพอใจแล้ว การรักษาสมาธิการรักษาให้จิตตั้งมั่น คือบ่หวั่นไหวคือคือเป็นกลาง คือให้อยู่กับฐาน เออ บ่คิดคล้อยตามไปตามคำเว้า ไปตามตาเห็นไปตามรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสต่างๆ เออถ้าเรามีความพอใจที่รักษามันแล้ว การฟังธรรมก็เป็นการ รักษาสมาธิเพื่อให้เกิดจิตตั้งมั่น นัตถิฉันทัสสะหานินี่คือความพอใจ นัตถิธรรมเทศนายะหานิ คือการได้ยินได้ฟังธรรม นั่นแหละก็เป็นการรักษาสมาธิ ให้เกิดความตั้งมั่นเหมือนกัน นัตถิวิริยัสสหานิ มีความประกอบประกอบไปด้วยความเพียรความพยายามที่จะ ค้นคว้าเฉพาะในธรรม นัตถิวิปัสสนายะหานิคิดพิจารณาใคร่ครวญ หาความจริงของชีวิตเฮา วิปัสสนา ให้มันถึงให้มันรู้ให้มันแจ้ง เออให้มันถึงที่สุดว่าสุขที่สุดหรือสิ่งที่เฮาหา ตั้งแต่เฮาเกิดมานี่ อยู่หม่องใด แล้วก็ได้มาหรือยัง แล้วก็พอหรือยัง หรือยังต้องหาไปอีก นั่นแหละทำความเห็นให้มัน ให้มันแจ้ง ตามความเป็นจริงในตนเองนั่นแหละวิปัสสนาก็ดี พิจารณากับตนเอง เฮาหายังเฮาได้หรือยังเฮาพอหรือยัง เออหลังจากนี้เฮาสิไปไสอีกหรือเฮาสิรักษาไว้แบบใด เออหรือทุกสิ่งทุกอย่างนี่ มีความจีรังยั่งยืนบ่ เออหรือบ่ยั่งยืน ที่เฮามากอดมายึด มาจดจ่อหวงแหนรักษาไว้คือหยัง วิปัสสนาหาความจริงในตนเอง หาไป เออ มันนั่งเห็นตามความเป็นจริงดอกว่า บ่มีหยังจีรังยั่งยืนจักอย่าง เออ คนเฮาแสวงหานี่หาไปเท่าใดเท่าใดก็บ่พอเลย หาไปเรื่อยๆ เออตายแล้วตายแล้วแต่ละรุ่นแต่ละคนที่เฮาเห็นเขาหา หาในสิ่งที่ บ่ทันมี แล้วก็หวงแหน ในสิ่งที่มีเอาไว้ มันเป็นทุกข์หรือเป็นสุขกันล่ะเนี่ย วิปัสสนาหาในตนเอง จนสรุปลงโลด บ่มีอิหยังควรเข้าไปถือเอาจากอันจากอย่างนะ มันก็เกิด เป็นจิตตั้งมั่นเองอย่างว่า เป็นสมาธิ คือจิตตั้งมั่นก็เริ่มบ่หวั่นไหวถ้าเมื่อมันบ่หวั่นไหวแล้วเพราะว่ามันเห็นตามความจริงแล้วมันก็เป็นวิมุตติยาหานิเห็นป่ะ นั่นแหละถ้าเรามีความพอใจแล้ว นัตถิฉันทัสสะหานินัตถิธรรมเทศนายะหานิ นัตถิวิริยัสสะหานินัตถิวิปัสสนายะหานิ เออนัตถิสมาธิทัสสะหานินัตถิวิมุตติยาหานิหลุดพ้น ทั้งว่าการทำสมาธิเพื่อเกิดจิตตั้งมั่น เออมันก็เป็นของเฮ็ดได้บ่ยากดอก แต่การรักษาประคองไว้ สืบไป ประคองไว้บ่ให้มันหวั่นไหวนี่ เออถือว่ายากก็เหมือนง่ายแต่ว่าง่ายก็เหมือนยากแต่ว่าบ่ยากถ้าคนมีความพอใจแล้ว บ่ยากเลยทรงอารมณ์อยู่หั่น เออมีความยินดีมีความพอใจอยู่กับการที่ทรงฌานเจริญฌาน ด้วยปฐมฌานวิตกวิจารปีติสุขเอคตา เออ คิดใคร่ครวญเรื่องธรรมะ มันก็เป็นวิตก ใคร่ครวญไปเรื่อยอย่าไปเรื่องอื่นเอาเฉพาะเรื่องเดียวมันก็เป็นวิจาร เออมันก็เกิดอาการขนลุกขนพองสยองเกามั่งอิ่มเอิบมั่งอิหยังมั่งนี่แหละจังว่าอยู่ในเพียงแค่ปฐมฌานมั่ง เมื่อจิตมัน ฌานที่แรกมันก็มีคิด คิดไป เกิดความ สงบเย็นใจในตัวของเองแล้ว บางทีมันก็เข้าไปสู่ฌานที่สองบ่มีความคิดแต่ว่ามีแต่อาการปีติ ปีติสุขเอกตาปีติ อยู่อย่างเดียว มีความปลื้มปีติอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ แต่ฌานที่สามมันเกิดกลายเป็น เมื่อที่สองไปแล้ว ผ่อนคลายได้ว่า ปัสสัทธิจิตบ่มีความกังวล มันคลายออกโล่งโปร่งเบา แต่สิเปรียบเทียบว่าเป็นสุข สุขอย่างยิ่งแต่ว่าเป็นสุขที่บ่ปนด้วยอามิสอันอื่นบ่ปนด้วยอย่างอื่นๆเรียกว่านี่ สุขอย่างเดียว สุขเอกคตาอย่างเดียว นั่นแหละเฮาพอใจอยู่เฉพาะนี่แหละรักษาไว้ไปเรื่อยไปเรื่อย บ่หาแต่ว่าต้องสมาบัติแปดอิหยังดอก เพียงแค่ปฐมฌานเนี่ยวิตกวิจารปีติสุขเอกตา ใคร่ครวญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งคือวิปัสสนานี่แหละ ใคร่ครวญในเรื่องของ ชีวิตที่บ่จีรังยั่งยืน ใคร่ครวญในเรื่องของ ธาตุสี่ขันธ์ห้าใคร่ครวญในเรื่องของ อาการสามสิบสอง หมายถึงร่างกายมันประกอบกันขึ้นด้วยธาตุ เออมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหยังเออไล่แยกแยะเออสว่าร่างกายอยู่ไสคนอยู่ไสกูอยู่ไสนี่คือว่าผมนี่คือว่าคิ้วนี่คือว่าหนังนี่คือว่าฟันนี่คือว่าตับนี่คือว่าไตไส้พุงปอดไล่ แยกแยะนี่เอิ้นว่าวิตก ใคร่ครวญพิจารณาคิดถึงนึกถึงตรองคิดนึกตึกตรอง ไล่ไปเรื่อย นั่นแหละเกิดความปลื้มไปสลับกันไปสลับกันมา เออ ถึงเวลามันเข้าสงบของมันเองมันก็เข้าเองดอก ปึ๊บเข้าไปนี่แหละจังว่าเอิ้นว่าการรักษาสมาธิการรักษาให้จิตตั้งมั่น เมื่อมันตั้งมั่นดีแล้วปัญญาแปลว่ารอบรู้ในกองสังขารตามความเป็นจริง เออพอสิ่งนี้มีมันจึงมีสิ่งนี้ พอมีการคิดอยากได้มันจึงมีการแสวงหานั่น ถ้ามีการแสวงหามันจึงเกิดการได้มา และแม้บางครั้งก็ไม่ได้มามันเลยเกิดการความบ่พอใจนี่อารมณ์เกิด ได้ก็พอใจไม่ได้ ได้ก็พอใจบ่ได้ก็บ่พอใจ โอ้มันตกไต่แต่อำนาจอารมณ์นอกเฮา คิดไปหลายๆอย่าง ถือว่าเฮาเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้ เออบ้านกูก็มีรถกูก็มีอันนั้นนี่กูก็มีเบิดทุกอันทุกอย่างคิดเบิ่งดีๆเฮาเป็นเจ้าของมันหรือเฮาเป็นทาส รอเวลารับกรรมเท่านั้น รอเวลารับโทษ นั่นแหละเฮาเป็นเจ้าของหรือเป็นทาส รอเวลารับโทษ อย่างสั้น ใครควรไปเรื่อย วางจิตให้มันเป็นมัธยัสถ์ให้มันเป็น เป็นกลางเรียกว่ามัธยัสถ์เออ บอกโดยท่านว่าพอใจในสิ่งที่มีคือมันหูจักพอเป็น เออแล้วก็บ่ยินดีในสิ่งที่เสียไปและก็บ่เสียใจในสิ่งที่เสียไปพร้อม เป็นธรรมดา พอสิ่งนี้มีก็มีมาให้ใส่ก็ใส่ไปถ้ามันขาดหายไปก็เป็นธรรมดา ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นมันก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาการพบคือการเริ่มจากการเกิดก็คือการเริ่มตาย คนเฮาบ่จากกันเป็นมันก็จากกันตายแต่ว่าสุดท้ายตายเสมอกัน บ่เรียกคนจนบ่เรียกคนรวย เออคนรวยเรียกคนจนบ่ได้เรียกว่าทุกข์หรือสุขเด้ เออขึ้นอยู่กับการวางใจนั่นแหละหาให้มันพ้อหาให้มันเจอตัวเอง เออเฮาหาเห็นหรือยังสิ่งที่เฮาแสวงหามาแต่เท่าชีวิตมานี่ ทั้งชีวิตเด้เนี่ยที่มันยังอยู่นี่ เออ แต่ว่าทั้งชีวิตบางคนก็ตายไปแล้วนั่น หาจนตายนะเขาเอิ้นว่าหาจนตายก็ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าเฮาหามาทั้งชีวิตนี่ เจอหรือยังสิ่งที่เฮาต้อง ต้องว่างเป็นแนวใด เฮาสิว่างหรือเฮาสิยึด รวยพอหรือยัง รวยพอหรือยังเห็นหรือยังความรวยเจ้าของ เออนั่นแหละเรียกว่าจะเข้าใจว่าเฮาเป็นเจ้าของมันเด้อทรัพย์สมบัติใด เราเรียกว่าเป็นทาสรับใช้ เออรอเวลารับ โทษ จากว่าล่ะ ยึดมั่นถือมั่นเป็นโทษ เออหวงแหนรักษา ก็เกิดการทุ่มเถียง ทิ่มแทงกันด้วยปาก ด้วยความ ด้วยหอกคือปากทิ่มแทงกันเกิดความหรือเย่อหยิ่งหรือเอาไปเยาะเย้ยเขาไปอย่างสั่น แต่มียังดอกชีวิตเฮา ภาษาหากินซ้ำตายเด้อ ไม่แค่นั้นเอง เจ้าสีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนอนเตียงทองคำก็สร้าง หมุนด้วยหมอนเพชรก็ตาม อาหารเป็นที่หนึ่ง กินข้าวคือเก่า กินก็กินไปตาย เจ้าสิกินน้ำที่เขาเอาเพชรเฮ็ดแก้วก็สร้าง กินแค่อิ่ม แค่นั้น อิ่มก็อิ่มไปตายนั่นแหละบ่มีหยังดอก ฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปทะเยอทะยานอีหยังมันเป็นให้เห็น เห็นลึกความยึดของเจ้าของเด้อ พวกนักอวกาศเขาว่าเขาไปดวงดวงดวงดาวได้มันก็กินข้าวในโลกนี่แหละ สิ่งที่สำคัญในชีวิตเฮาเป็นเครื่องประกอบไปซ้ำตายอาหารเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย ยาแก้ปวด มันบ่รักษาหรอก ก็มันแค่นั้นแหละ กินก็กินไปตายเนาะอยู่ก็อยู่ไปตาย เออเสื้อผ้าเจ้ามีประดับประดาหลายปานใดก็มีไปตาย รักษาโรครักษาไปตาย นั่นแหละให้หันมาเบิ่งบัดนี้ พยายามจะส่งจิตออกนอกให้รักษาสมาธิของตัวเองให้จิตมันตั้งมั่นอยู่ในฐาน ฐานที่ตั้งแห่งจิตที่เฮาสร้างกันขึ้นมานี่แหละ เออในระบบแห่งอานาปานสติมีสองระบบเด้ ระบบปกติเพิ่นเอิ้นอาปานาสิบหกขั้น รู้สั้นหรือยาวซื่อดอกนะนั่นคือเพิ่นมีกุศโลบายว่าบ่ให้เฮาให้หนีออกจากกายซื่อๆเด้ บ่ให้ความคิดหนีออกซื่อๆเด้หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวนี่นะ แต่ในเฮาใส่ระบบเทคนิค นะได้หรือบ่ได้อาศัย ทำให้บ่อยทำให้มากคือการละโอรัมภาคิยสังโยชน์เลยทีเดียวห้าขั้นเลยทีเดียว นั่นแหละที่ที่พาเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้แหละ จับจุดมันโล่มเด้อทรงฌานเจริญฌานเด้ออย่าหนีจากนี้เด้อถ้าจิตมันบ่ไปคิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ เอออารมณ์มันเกิดบ่ได้แน่ความพอใจและบ่พอใจเกิดบ่ได้เลื่อนว่าละอารมณ์ในความพอใจทั้งห้าออกได้ สักกายทิฏฐิวิเกสิสา <coughs> ปฏิฆะกามราคะรูปราคะและอรูปราคะ เออนั่นแหละละหาเลยได้นี่เฮ็ดไปเถอะถ้าทำบ่อยทำมากบางคนก็ได้อรหันต์เลยในปัจจุบันจิตธรรมเวทนียธรรมละความรู้สึกในปัจจุบันได้ บางคนก็ได้ตอนใจขาดตายในหมายถึงได้อรหันต์ จากวันนี้ เออถ้าบ่ได้ตอนนี้ก็ได้อนาคามีถ้าบ่ได้อนาคามีมันต้องมีดอกโสดาสกิทาคาเข้าไปเลยแต่อย่างน้อยๆจิตตกค้างที่พรหม สามารถต่อข้างบนได้อีก เออบ่แม่นของหน่อยเด้ที่ที่พาเฮ็ดอยู่นี่ เออ พรหมมันอายุยืนอาจจะเจอพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งหรือ มีพระภิกษุผู้ทรงฤทธิ์แสดงธรรมหรือ ใครควรธรรมะโดยตนเองที่เฮาท่องบนจดจำอยู่ซุมื้อนี่แหละ เฮาทำวัดซุมื้อนี่เออบ่แม่นว่าบ่มีความหมายเด้ เออแปลได้หรือบ่ได้ก็ช่างเมื่อถึงเวลานั้นภาษาใจมันแปลเอง ใครควรด้วยตนเองหรือสนทนาธรรมตามกาลโดยหมู่เทพบรรพสัตว์ทั้งหลายบางสิ่ง ภิกษุผู้ทรงฤทธิ์หรือได้ฟังธรรมจากพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเมื่อถึงกาลเวลามันยาวนานไปถึง นั่น เลื่อนขั้นไปเรื่อยเด้ บ่แม่นน้อยเด้ที่พวกเฮาเฮ็ดนี่เด้อ เอาพอละ